สงใดบ้างครับ
ผมว่าจะมายื่นหนังสือกับ ผบ.ตร.เพราะว่าจะไปเอาวินัยกับรองผู้กำกับกับลูกชายครับ
เป็น
เอาตามวินัย
เป็นวินัยด้านไหนครับ
วินัยร้ายแรงครับ ด้านลูกกับภรรยาขายเป็นเจ้ามือหวยแล้วไม่ไม่จับกุมครับ ผมเลยจะเอามายื่นเอาทางวินัย
ลุงแสดงว่าลุงเชื่อมั่นว่ารองเนี่ยรู้ตลอดเวลาเรื่องนี้
ครับลูกครับลูกครับเพราะว่าบ้านเขตเดียวกับผมครับ บ้านอยู่ใกล้ๆกันครับ เพราะว่าเขาก็ต้องรู้ครับมันสองปีสามปีมาแล้วครับผมแทงกับเขามาสองปีสามปีแล้ว แต่ว่าผมก็เลยจะอยากได้ความเป็นธรรมเอาให้เจ้านายใหญ่ไปตรวจสอบดูถ้าผิดจริงก็ให้เอาไล่แรงอย่างสูงสุดเลยครับ ผมก็ไล่ออกครับ ทั้งลูกชายและทั้งพ่อภรรยาก็เป็นคนเป็นเจ้าเป็นคนขาย
แต่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจท้องที่ก็ได้มีการสอบสวนแล้วพบว่าทางเอ่อตัวตัวพ่อเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไหมคะทางลุงมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีอยู่ในคลิปครับ มี
คลิปเป็นคลิปอะไรคะ
เป็นคลิปที่คลิปที่มาโหนกระแสวันนั้นครับผมได้ให้ลูกสาวของผมถ่ายไว้ครับถ่ายคลิปที่รองรองผู้กำกับนั่งเจรจาอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ยังไปฝ่ายเขาครับไปฝ่ายของรองผู้กำกับไปเจรจาครับ
ในคลิปนั้นรองผู้กำกับเขาพูดอะไรบ้างคะ
รองผู้กำกับก็คุยบอกว่าเออถ้าเขาถูกเขาก็อยากได้เออผมถูกผมก็อยากได้เหมือนกันต้องหาให้เขาว่างี้แล้วก็แฟนเขาก็บอกว่าเงินตังเยอะขนาดนี้ไม่มีให้หรอกอยากได้ไปฟ้องเอาผมก็มาฟ้องตามผมไม่ใช่ฟ้องที่ศาลครับผมมาฟ้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับ
ก็คือเป็นหลักฐานว่าตัวรองผู้กำกับรู้เห็นแน่นอน
ต้องรู้เห็นนะครับรู้รู้เห็นผมว่าต้อง
ชาวชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขารู้เรื่องนี้กันไหมฮะ
รู้ครับรู้รู้แต่ว่าเขาก็ก็ไม่มีใครพูดครับเพราะว่าเขาก็กลัวไม่มีใครกล้าพูดว่าเอออย่างนั้นเขาขายอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็แต่ว่าเขาขายเนี่ยเขาขายมาหลายปีครับสองปีสามปีแล้วแต่ว่าผมแทงกับกับเขามาสองปีสามปีก็แต่ว่าทุกครั้งถ้าผมถูกอ่าถูกอย่างเงี้ยก็แฟนเขาก็เอามาจ่ายตังมาจ่ายผมแล้วก็รองผู้กำกับก็ขับรถมาด้วยครับมันต้องรู้ครับ
หมายถึงว่ามาด้วยกันเอาเงินมาให้ด้วยกัน
ถ้าสไตล์นี้ มาด้วยกันครับมา มาด้วยกันเอาตังมาจ่ายผมก็มาด้วยกันเวลาผมไม่ถูกผมก็เอาตังค่าซื้อแทงหวยเนี่ยไปให้ลูกชายที่เป็นตำรวจเอาไปให้ลูกชายโอนไปให้แม่ครับทุกงวดครับ
เขารู้ไหมว่าเป็นเงินค่าหวย
รู้ครับผมว่าเออปิ๊กมาเอาตังค์ค่าหวยไปให้แม่น้อยอ่าตาจะว่าอย่างนี้เพราะว่าผมจะเรียกเขาว่าปิ๊กเพราะว่าบ้านติดกันครับ บ้านติดกันใกล้ๆกันผมก็ต้องรู้ครับ ว่าเลิกกันโอ้ไม่ใช่หรอกถ้าเขาอยู่ในบุรีรัมย์แล้ว ใครๆเขาก็รู้ว่าไม่เลิกกัน ว่าจะโกหกโกหกใครก็ จะโกหกทำไมระดับยศใหญ่แล้วไม่ต้องโกหกหรอก ขนาดคนแก่ๆ อาชีพเลี้ยงหลานน่ะ ขนาดนี้ยังมาโกงผมกินผมมาเท่าไหร่แล้วสองปีสามปี เงินก็ไม่ได้เงินมาจากไหนนะครับเงินที่แทงหวยเยอะ เงินค่าจ้างลูกสาวจ้างเลี้ยงหลาน อ่าเดือนละเก้าพันแล้วก็เงินคนแก่บ้างผมก็เอาซื้อ อย่างเงี้ยครับ
เขามี มีเด็กช่วยทำด้วยไหมหวยเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ว่าเวลาผมซื้อผมจะโทรศัพท์ไป เขาก็ยิงไลน์มา เอาตัวนั้นพันคูณพันหน้านี่เอาก็ได้บอกเขาก็บอกว่าเอามาเลยป้ามาเลยห้าพันคูณก็มาเลยเจ้ามือมีเป็นสิบสิบล้าน ผมก็สบายใจถึงผมซื้อแหละว่า ซื้อกับ เมียรองผู้กำกับตำรวจจะไม่จับ ไม่มีใครกล้าจับอ่าผมก็ต้องกล้าซื้อแล้วก็ถูกมา เงินก็จะได้เร็วอ่า ทุกครั้งอ่ะถูกพันคูณพันมันเป็นเลขสองตัวมันก็ได้ แต่ว่างวดนี้มัน มัน พันคูณพันห้าร้อยคูณห้าร้อยเป็นเลขสามตัวมันเลยเยอะ แรกน่ะ โทรไปหา เออคุณนาย เป็นยังไง อ้าวโทรมาทำไม ผัวก็ด่าลูกก็ด่า จะหนีไปผูกคอตายแล้ว อะไร ถ้ามีเจ้ามือจริงๆมันจะพูดในสไตล์นี่ครับมันจะพูดว่าเออลุงเดี๋ยวนะ ให้หนูเคลียร์กับเจ้ามือก่อนสักวันสองวันนะลุงมันตังเยอะอย่างนี้จะมีเจ้าครับอันนี้เขาเป็นเจ้าผมรู้ดีบ้านติดกันผมทำไมจะไม่รู้ก่อนจะถึงบ้านรองผู้กำกับต้อง บ้านผมอยู่ข้างหน้า ผ่านบ้านผมทุกวัน ผมก็ต้องรู้ แต่เขาไปทำงานอยู่บ้านใหม่ชัยพจน์ผมไม่รู้นะแต่ว่าเวลาผมเขาไปอ่ะ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เขาจะมาทีนึง มามาด้วยกันเนี่ย
ตอนเราพันคูณพันสองตัวเนี่ยมันเงินมันเท่าไหร่ครับลุง
เงินหกแสนสองหมื่นห้าพันครับ
ตอนนั้นเขาจ่ายเราเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นอะไร
โอ้ช่วงพันคูณพันนั่นผมถูก สองตัวได้เจ็ดหมื่น อ่า บางทีก็ได้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ เขาก็จ่ายนะ แต่งวดนี้มันเยอะมันจะหกแสนสองหมื่นห้าพันไม่ให้สักบาท เออบอกผมว่าเออ เอาไปครึ่งหนึ่งก่อนนะลุงเออค่อยผ่อนผันนะครับผมก็จะว่างี้เนี่ยอยากได้ไปฟ้องเลยอยากได้ไปฟ้องเอา แล้วก็ลูกชายมาบอกผมอีกเป็นตำรวจนะ เงินมึงก็จะไม่ได้ขนาดผมแก่แล้วเนี่ยมาบอกเลยว่ามึงมึงเงินมึงก็จะไม่ได้มึงจะได้อย่างอื่นแทน ผมอะอะไรอย่างอื่นผมก็งงเอาหลานเนาะ มันว่าอย่างอื่น ทนายเดชาเลยบอกว่าโอ้ยอย่างอื่นไม่มีอะไรหรอกมีแต่ลูกปืนนะลุง ผมก็เลยมาร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมอยาก
ที่เราพอรู้มาเนี่ย
ยื่นหนังสือตรงนี้แล้วก็ให้ยื่นสตง
ก็คือจะไปจากนี้จะไปร้องจเรต่อ
ครับจากนี้
แล้วจากนั้นจะไปไหนต่อ
จะไปสตงครับ
จเรแล้วไปสตง
ครับ
ที่มาเอาผิดในวันนี้จะรวมถึงลูกชายของท่านรองผู้กำกับที่เป็นข้าราชการด้วยไหมครับคุณหมอ
ครับ เอาเอาครับเอาเอา
ในส่วนนี้เรามีพยานหลักฐานอะไรบ้างครับผมที่มันสามารถเชื่อมโยงกัน
มีมีครับมีคลิป มีคลิปมีคลิป ที่ข่มขู่ด้วยแล้วก็มี ที่รับรับเงินรับเงินค่าแทงหวยไม่ถูกจ่ายให้แม่ด้วย
อืม
ผมก็มีครับ
อืม
ลุงลุงออกมา
ผมก็อยากให้ออกออกไปเลยครับตำรวจไม่ดีผมไม่อยากเอาไว้แล้วครับ ถ้า ครับทั้งสองครับตำรวจที่ดีผมบอกเลยตำรวจที่ดีแต่ต้องเป็นมิตรกับประชาชนไม่ใช่ว่าเป็นศัตรูกับประชาชนแล้วออกมาบอกผมเลยว่ามึง มึง จะเป็นศัตรูกับกูอยู่ในซอย มันว่าตำรวจนะผมเอ้า กูแก่ขนาดนี้แล้วก็คือมาเรียกกูอย่างนี้วะ <laughs> แต่ว่า
ตอนนี้ ระหว่างเงินกับ เอาผิดตำรวจลุงอยากได้อย่างไหนมากกว่ากันครับ
ผม ครั้งแรกอ่ะ ครั้งแรกอ่ะผมอยากได้เงินเยอะนะเพราะอยากได้เพราะได้ซื้อนมให้หลานกิน เออ ผมอยากได้เงินแต่ว่ามาขนาดนี้มันไม่ได้เงินก็ผมก็อยากเอาผิดตำรวจครับ เอาเอาให้มันถูกต้องอะครับให้แบบว่าเออตำรวจไม่ดีก็เออเอาออกไปตำรวจดีก็เยอะ ในประเทศอะเยอะตำรวจดีนะตำรวจไม่ดีอ่ะโอ้ก็มาข่มขู่เลยนี่ ถ้าว่าไปดำเนินไงไม่ไปตรวจสอบเร็วๆก็ผมกลัวถูกลูกปืนเขา ใช่ไหมอ่าต่อต่อไปเอออาจจะถูกลูกปืนเขา แต่ช่วงถ้าไปดำเนินเร็วๆก็ คงจะไม่เป็นไรหรอก
ถึงตอนนี้ถึงตอนนี้แล้วลุงหมายมีอะไรอยากฝากถึงท่านรองผู้กำกับคุณนายแล้วก็ลูกชายที่เป็นข้าราชการบ้างไหมครับ
<laughs> ครับผมนายกับลูกชายครับผมที่ คุณนายบอกว่าให้ผมอยากให้ผมไปฟ้องเอาผมก็มาฟ้องตาม ที่คุณนายบอกผมแล้วนะครับ ผมไม่ไปฟ้องที่ศาลนะครับผมมาฟ้องที่จุดใหญ่เลยครับ จุดใหญ่เลย ผมไม่ถอยครับ ผมไม่ถอย ผมไม่มีถอยเลยครับแต่ว่าผมถอย ผมไม่ถอยครับ ผิดผมก็ยอมติดคุกก็ให้ ผมจะติดประหารผมไม่ประหารครับ แต่ว่าผมว่าผมไม่ผิด ผมผิดแต่การพนันเฉยๆผมไปปรับเสียค่าปรับมาแล้ว
ครับ ถ้าเกิดว่าเราได้รับความเป็นธรรมในท้ายที่สุดแล้ว เราจะเลิกเล่นหวยใต้ดินแล้วก็ไปซื้อหวยรัฐบาลไหมครับท้ายที่สุด
ครับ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 ผมไม่เอาอีกแล้ว ผมไม่เอาโกงกัน ผมจะไปแทงหวยรัฐบาลครับ แทงรัฐบาล
ยืนยันว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเรา
บทเรียนบทเรียนครั้งสุดท้ายด้วย แล้วก็ผมก็อยากฝากไว้ถึงคุณนายกับ รองผู้กำกับว่าให้ที่ไปโกงคนน่ะโกงโกงให้โกงของผมเป็นคนสุดท้าย อย่าไปโกงคนอื่นอีก เขาจะเสียความรู้สึก สงสารเขา
วันนี้แน่นอนนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แน่นอนว่าลุงหมายผมแฝงนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ หลังจากที่ลุงหมายนั้นได้มีการถูก
ก็ไม่รู้ครับ